มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำชื่อสัตว์ สองพยางค์ตอนที่หนึ่ง ค่ะ กออิงอกิง ไม้โท กิ้ง กออากา ไม้เอก กา กิ้ง ก่า กออิงอกิง ไม้โท กิ้ง กออือกือ กิ้ง กือ กอรออะกระ ตออายอตาย ไม้เอก ต่าย กระต่าย กอรออะกระ รออกอรอก กระรอก หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ